อ้าว แล้วก็กลับมากับเกมอันนี้นะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมลองเล่นแล้ว มันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะ ชื่อเกมน่าจะเป็นแบบแนวแบบ PVP กับพวกสัตว์อันตราย เอ้า อะไรนี่ ทะลุห้องเหรอ
ມື້ຕໍ່ໄປເຮັດຄລິບມາຄັບ.
ไม่เอา ไม่เอา อะไรนี่ เอา แล้วอยู่ห้องไหน เรียบร้อย มันอยู่ตรงห้อง อ๋อ ต้องเข้าตรง เอา ทางห้องมันก็มีแค่ประตูนี้บานเดียว โอ้ สอง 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 ผมพูดผิด ผมพูดผิด โอ้ ตัวอะไรเยอะแยะ นก โอ้ โอ้ ตัวอะไรวะ อย่ามาแตะตัว อ้าย อุ้ย อุ้ย ลูกซองคู่ใจ พ่อหนุ่มสังกะสีกับลูกซองคู่ใจ ไหน ไหน ไอ้นกปีกหัก มานี่ ร่วงหนึ่ง ร่วงสอง ไม่ร่วง ไม่ร่วง โอ้ ไอ้อ้วน มานี่ มาดิวะ อุ้ย มาดิวะ <laughs> แค่ไหนกันเชียว พ่อหนุ่มโรนิน ขอแม่นหัวหน่อยจ้ะ เอา เฮ้ย เอา ตัวอะไร โอ้ย พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเล่นไฟ ไอ้ อย่ามาแตะ โอ้ ลูกกระสุนหมดแล้ว โอ้ ไม่แม่นเอาซะเลยเหรอ ไม่แม่นเอาซะเลย เออ อุ้ย ตัวอะไรดรอปมา โอ้ โอ้ กระปอมปีกหัก มาดิวะ พวกรัฐทุย โอ้ รัฐทุย โอ้ย อะไรนักหนานี่ โอ้ย เลือดเหลือ 74 แล้วนี่ รัฐทุย รัฐทุย โอ้ มีตัวโยนด้วยเหรอ มีตัว ติด ติด ติดเสา โอ้ ตาย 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 ติด ติด ติดประตู นี่คือการจุกเพื่อแม่น โอ้โห พวกนี้ก็ โอ้ พวกรูดวงตา แม่นๆ หน่อยเถอะสักบาท เฮ้ย อะไรนี่ ชุดเกราะคุณเหลือ 37% โอ้ ตายแน่นอน มานี่ ตัวไหน โอ้ย ต้องซ่อมชุดเกราะ ต้องทำยังไงวะ ท่อซ่อมชุดเกราะ ไม่มี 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 ไม่หนี ไม่จ่าย ไป ไปเลยดีกว่า Let's go. เอา ห้องนี้เรามาแล้วนี่หว่า มันก็ห้องข้างหน้ากับห้องข้างๆ โอเค เราก็จะไป เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ พ่อหนุ่มบังสังกะสี โอ้ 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 ไปกันแล้วครับ ไปกันแล้วครับ ผมคือเบนเทน เบนเทน หุย เอ อาก้าเหรอ สวย มาดิวะไอ้พวกโง่ โอ้ย แรง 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 หย่อนไปน้อยหน่า กดจัมป์กระโดดเหรอ ได้อยู่ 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 โอ้ มีตัวอะไรโยนหัวใจดำ รับไปซะ น้อยหน่าสักลูก เอาไม่ตาย มาดิวะ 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 แม่นๆ ไปเลยสักบาทหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่รู้จัก ไอเอ็ม หุย I destroy you กลัวอะไรก็ไม่รู้ มาดิวะ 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 พวกตัว มาดิวะ มาดิวะ พวกชาติชั่ว โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย ยิง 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 ตาย ตาย อะไรเนี่ย โอ้ โรนิน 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 ตาย โอ้โห พวกเปรตนั่นอีกแล้ว เก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน เก็บอันนี้มา โอ้ เจ็บ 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 เฮ้ย เปลี่ยนปืนยังไง ลูกซองมาเลย มา อะไรเนี่ย โอ้ ติดราวบันไดอีก มา พ่อตาปืนโตมาเลยเว้ยน้อง อะไรวะ อะไรวะ โอ้ เลือดเหลือ 49 ไม่ไหว ต้องเอาดิสเพนมานี่ โอเค เราก็มาแล้วกับวงอะไรไม่รู้ โอ้ วงอะไรนี่ อะไรวะ โอ้ กับดักกล โอ้ โดน โดน โดนอะไรวะ มันต้องมีไอ้พวกเปรตอยู่ข้างบนแน่นอน โอ๊ก นกเค้าแมว อะไรนี่ โฆษณาอะไรนี่ อะไรข้อความนักหนา อะไร บินมา นี่ไง กระบาลไปหนึ่งที อุ้ย ตัวอะไรอีกแล้วนี่ เยอะแยะ ไอ้พวกปีศาจนี่ เยอะแยะว่ะ เยอะแยะ ไอ้นี่ก็เยอะแยะ มานี่ เฮ้ย เยอะแยะ เอา ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิง เก็บ ไหน ตัวไหนอีก เนี่ย อยากโดนลูกปืนก็ไม่บอก เอ้า ห้องเก่า อะไร ทางคดเคี้ยวมาก โอ้ เป็นอะไร ติดหิน เดิน เดิน เดินไป อุ้ย มนุษย์หมาป่า แวร์วูฟ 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 ตัวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะขนาดนี้ โอ้ เช็ด นี่ไง ไหนอีก ไหนอีก โอ้ กระบาล กระบาล ไม่ไหวแล้ววะ ตีฟรีอย่างนี้ใครจะชอบกันวะ เข้ามานี่ เข้ามานี่ ไอ้รัตตุย AK ไม่ไหว ต้องลูกซองมาแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรวะนี่ โป่งข้างเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอเคนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมหามาโหลดด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห